สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2563 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเพาะชำของเรานะครับ ต้นไม้ทุกชนิดที่เราจะนำไปปลูกในสวนเราจะเอามาอนุบาลที่นี่ก่อนให้ต้นแข็งแรงก่อนค่อยนำไปปลูกอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ จะพามาดูวิธีการเสียบยอดฝรั่งนะครับ เรามีต้น ตอต้น ฝรั่งต้นหนึ่งเป็นฝรั่งขี้นก ต้นโตมากเลย เราเห็นว่ามันเจริญเติบโตได้ดี คิดว่า จะสามารถนำยอดพันธุ์ดีมาเสียบได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอายอดฝรั่งกิมจูมาเสียบให้ดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครับและนี่ก็คือต้นฝรั่งที่เราว่านะครับ ต้น ฝรั่งขี้นกพันธุ์พื้นเมือง ต้นโตมากครับ เจริญเติบโตได้ดีมาก เดี๋ยวเราจะเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ เราคิดว่าน่าจะได้ผลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ชำต้นฝรั่งกิมจูไว้ต้นหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูยอดมัน เราจะเอายอดจากต้นนี้มาเสียบต้น ฝรั่งต้นใหญ่ นี่ครับ นี่คือฝรั่งกิมจูที่เรา นำ ไปปลูกไว้ในสวนแล้วมันไม่โตมันไม่สวยเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแล เลยนำมาปลูกในกระถางตอนนี้ก็แทงยอดเจริญเติบโตได้ดีมากครับ เดี๋ยวเราจะเอายอดจาก ฝรั่งกิมจูจากต้นนี้ไปเสียบ กับฝรั่งขี้นก ต้นนั้นนะครับต้นยังใหญ่เลยครับ ครับและก็ตอนนี้เราก็ได้ยอดฝรั่งมาแล้วครับ หนึ่งยอดนะครับ เราเลือก กิ่งที่ เริ่มมีสีน้ำตาลไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ แล้วเราก็จะนำมาเสียบกับกิ่งนี้นะครับ กิ่งฝรั่งกิ่งนี้ เสียบเราเลือกกิ่งที่อยู่ในร่มนิดนึงเพราะว่า เวลาโดนแดดแล้วยอดเราจะได้ไม่เหี่ยวตายครับที่เราเสียบไว้ ตอนนี้เราจะทำการ กรีดต้นตอก่อนครับ ครับตอนนี้เราก็กรีด บากต้นตอลงมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะ มา เฉือนกิ่งพันธุ์ ทำให้เป็น ใบอ่อนยอดอ่อนเราจะ ตัดออกก่อนนะครับ ตัดออกเลย แล้วก็ ใบแก่เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง นะครับ ครับได้ยอดประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะมา เฉือนกิ่งเป็น ปากฉลาม นี่ครับ จะได้ ประมาณนี้ครับตอนเฉือนยอด พันธุ์ดีนี้เรา ใช้มีดคมนิดหนึ่งครับนี่ใช้ใบมีดคัตเตอร์ ใบมีดโกน รอยแผลต้องเรียบ ครับ ประมาณนี้ แต่แบบนี้แล้วเราก็นำไปประกบ กับต้นตอครับ ทีนี้เราก็จะนำไปประกบกับ ต้นตอเลย มันจะมีเนื้อเยื่ออยู่ตรงขอบ ให้ดู ให้ชัด นี่ครับ เราจะให้เนื้อเยื่อตรงขอบ ชิดตรงขอบนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เราก็จะพันเลย สำหรับวิธีการพันนะครับ ด้านล่างที่เป็นกิ่งเนี่ยพันแน่นนิดนึง ดึงแน่นๆเลยครับ เพื่อให้ เนื้อเยื่อมันชิดกัน แนบสนิท แล้วก็ ด้านบนตรงยอด ไม่ต้องพันแน่นเท่าไหร่ครับตรงนี้ เราจะพันพอให้มัน อากาศไม่เข้าเฉยๆ ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เราก็เสียบยอดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ประมาณอีก 30 วัน มันก็จะแทงยอดออกมา เดี๋ยวเราคอยมาลุ้นกันอีกทีครับว่ามันจะติดหรือไม่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีครับ ครับ ด้านล่างเราจะพันแน่นนะครับ ตรงยอดเราจะพัน พอให้อากาศไม่เข้าเฉยๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ